สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตปรากฏการณ์แบนยกเซิร์ฟ จากการที่เกมนำระบบแบนมาใช้นะ อ่า ซึ่งก่อนจะพูดถึงเรื่องอัปเดตเนี่ย บอกก่อนว่าปรากฏการณ์เนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินเนาะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็คือมันจะมีคลิปที่เราทำมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือเซิร์ฟเวอร์หกร้อยเนี่ยหลังจากที่เซิร์ฟเปิดตัวมาประมาณ สองสาม วัน ทางเกมก็นำระบบแบนมาใช้ แล้วผู้เล่นหลายๆคนก็โดนแบนกัน ซึ่งคลิปเนี่ยอาจจะดูยาวนะ หนึ่งชั่วโมงกว่า แต่เนื้อหาจริงๆอ่ะมันจะประมาณ สิบ กว่านาทีอ่ะ ไม่ถึง ยี่สิบ ก็คือจะเป็นเนื้อหาที่เราชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าอธิบายว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดราม่าอะไรบ้าง อะไรพวกนี้ อ่ะ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นข้อมูลเชิงเทคนิคนะ ก็คือ Database คืออะไร เซิร์ฟเวอร์คืออะไร เซิร์ฟเวอร์ทำไมทำงานช้า สาเหตุที่เซิร์ฟเวอร์ทำงานช้าคืออะไร ไอ พี address วิธีแก้ไข วิธีปรับตัว แล้วก็วิธีที่เกมควรแก้ วิธีที่เกมควรปรับปรุง อาจจะเป็นความเห็นบวกความรู้ส่วนตัวเนาะ อ่า ซึ่งไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้ แต่ฟังก็ได้ความรู้นะ แต่ว่าความรู้อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นการอธิบายพอสังเขปให้ผู้เล่นทั่วไป อ่า ให้คนทั่วไปเนี่ยฟังแล้วเข้าใจกัน อืม อ่ะ โอเค จบเรื่อง รายละเอียดพวกนี้ไปแล้ว กลับมาที่หัวข้อนี้เลยดีกว่า ก็คือ สิ่งที่อัปเดตขึ้นมาเนาะ ก็คือวันเนี้ยคือวันจันทร์ อ่า เป็นช่วงเวลา ครบหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เกมนำระบบแบนเข้ามาใช้นะ อ่า ซึ่งทุกอย่างอ่ะยังเหมือนเดิมตามปกติเลย ก็คือทุกคนก็ยังมีคนโดนแบนอยู่ อ่า บางคนก็ไม่โดน ทางเกมก็เหมือนเดิม อ่า จะปลดเฉพาะคนเติมอะไรบาบาบา อ่า แต่สิ่งหนึ่งที่เกมได้ทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ย ก็คือเกมได้มอบของรางวัลชดเชยให้แก่ผู้เล่นทุกคน อ่า ก็คือบอกไว้ก่อนว่าเราใช้คำว่าทุกคน เพราะว่า ไอ ดี ที่แบนก็โดนแบนอยู่ เออ ส่วนคนที่ไม่ได้รี หรือคนที่เล่นตามปกติอยู่ดีก็ได้ของรางวัลเหมือนกัน แล้วก็เลยคิดว่าทางเกมน่าจะแบบ ส่งให้ทุกคนแหละ คือไม่ได้มาคิดว่าแบบเฮ้ยคนไหนโดนแบนคนไหนอะไร ก็คือแจกทุกคน อ่า แจกทุกคนเนาะ ซึ่งของรางวัลที่แจกเนี่ยจะส่งมาทางจดหมายเนาะ อ่า ก็คืออันนี้เลย หัวข้อนี้เลย ชดเชยอินเทอร์เน็ตผันผวน อ่า แค่อ่านก็รู้แล้วว่า translate มาแน่นอนเนาะ เพราะว่า แปลกๆอะ ผันผวนมันไม่ใช่คำที่เราจะได้ยินบ่อยๆเนาะ ยกเว้นแบบเกี่ยวกับ สถิติอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วผู้ส่งก็เป็นจีนอีกอ่ะ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ โอเค มาดูเนื้อหากันเลยดีกว่า เนื้อหาก็ตามนี้นะ อ่า ลองอ่านกันดูได้ อ่า นี่ เลื่อนให้ดู ฮีโร่ที่รัก เนื่องจากช่วงนี้มีผู้เล่นบางส่วนได้รับประสบการณ์การเชื่อมต่อเครือข่ายที่ไม่เสถียร โอเค ไม่อ่านละกัน มันดูหาไป อ่า ดูติงตองไปเนาะ ก็คือเนื้อหาประมาณนี้ โอเค หลังจากที่ทุกคนลองอ่านเนื้อหากันก่อนนะ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เนื้อหากัน อ่า ลองอ่านดูนะ กดหยุดอ่านดู อ่า โอเค เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แล้วนะ ก็คืออันดับแรกเนี่ย เกมใช้ข้ออ้างเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากเครือข่ายที่ไม่เสถียรและการสมัครบัญชีที่ผิดปกติ อันเนี้ยถ้าจะตีความไอ้เครือข่ายที่ไม่เสถียรเนี่ยก็หมายถึงเซิร์ฟเวอร์ล่มเซิร์ฟเวอร์ช้าแหละ ซึ่งเกิดจากการที่มีคนสแปมบัญชีหรือมี รี ไอ ดี นั่นเอง แต่ในความเป็นจริงอะตามที่คลิปเราอธิบายไปเนาะว่าการ รี ไอ ดี ไม่ได้ทำให้เซิร์ฟช้านะ แต่ว่ามันเกิดจากการที่มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาสแปมสร้าง ไอ ดี หลาย ไอ ดี แล้วก็ยิงการเชื่อมต่อเข้าเซิร์ฟเวอร์พร้อมๆกันหลาย ไอ ดี อันนั้นทำให้เซิร์ฟเวอร์ช้า มีการแย่งทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ทำให้เกิดการเข้าแถวล็อกอินนะ อ่า ซึ่งทางเกมก็ขออภัยในความไม่สะดวก โอเค ขออภัยในความไม่สะดวก อ่า แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อ่า เพราะว่าทุกคนน่ะเสียเวลาฟรีไปแล้ว บางคนเสียเงินไปด้วย เพราะเติมไปแล้วโดนแบน ซึ่งแน่นอนว่าถึงจะปลดแบนไปแล้ว สองสาม วันนะ คือยังไงมันก็ปลดแบนช้ากว่าตอนแบนเนาะ อย่างบางคนอาจจะปลดแบนช้าไปไม่กี่ชั่วโมง แต่บางคนก็เป็นหลักวัน ซึ่งถ้าคุณโดนปลดแบนช้าเนี่ย มันก็หมายความว่าอันดับคุณอะไรพวกเนี้ยมันก็ห่างกับคนที่ไม่โดนปลดแบนแล้ว เออ มันก็ไม่คุ้มที่จะไปปั้นต่อเนาะ เออ เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลือกที่จะเทเซิร์ฟนั้น ก็คือทิ้งเงินที่เติมไปแล้ว หรือไม่ก็ย้ายไปเล่นที่เซิร์ฟประเทศอื่นเลย เพราะว่าประเทศอื่นมันดีกว่า ดีกว่าอย่างญี่ปุ่นน่ะ โอเค คุณเชื่อใจได้เนาะ อ่า แต่ก็แล้วแต่นะ แต่ละเซิร์ฟมันมีข้อแตกต่างไม่เหมือนกัน อย่างเซิร์ฟไทยแจกเพชรเยอะอะไรแบบเนี้ย เซิร์ฟญี่ปุ่นจะได้ตัวละครง่ายมันแตกต่างกัน อืม ก็แล้วแต่ โอเค แต่ว่าญี่ปุ่นไม่เคยมีเหตุการณ์นี้นะ <laughs> โอเค มาต่อต่อ อ่ะ แล้วก็ทางเกมก็โอเค เราได้เตรียมรางวัลเพื่อเป็นการปลอบใจ อ่า ขออภัยแล้วก็เตรียมของรางวัล โอเค มีของรางวัล เดี๋ยวมาดูของรางวัลกัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นเอาอ่านให้จบก่อนเนาะ อ่า แล้วก็ขอบคุณสำหรับความเข้าใจของท่าน อ่า ต้องขอบอกก่อนเลยว่า ความเข้าใจเหรอ ใครเข้าใจ มีใครเข้าใจด้วยเหรอ คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะ นอกจากติ่งเกมที่เห็นดีเห็นงามกับการที่เกมทำอะไรทุกอย่างก็ดีไปหมดเนี่ย ก็ไม่มีใครเข้าใจนะว่า ทำไมยูทำแบบนี้ ทำไมยูมาแบนโดยที่ยูไม่ ไม่ประกาศก่อน ไม่อะไรก่อน เออ อะไรแบบเนี้ย คือแถมระบบแบนก็ยังมั่ว คือมันไม่มีใครเข้าใจเว้ย มีทุกคนน่ะ คือทุกคนที่เข้าใจอะ เข้าใจว่าเกมอะทำได้แย่มาก ทีมงานอะทำได้ห่วย ทำได้แย่ ทำไม่ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจ แต่ไม่มีใครเข้าใจว่าโอเค เราต้องใช้ระบบนี้ ตอนนี้แม้ระบบจะไม่เสถียร ระบบจะมั่ว จะแบนมั่ว ก็ต้องใช้ คือไม่มีใครเข้าใจ เออ เพราะฉะนั้นไอ้ประโยคเนี้ยขอคัดค้านแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือแบบมันไม่ได้อะ มันไม่ได้เนาะ อืม นอกจากนี้เรายังมีการแจ้งเตือนสำหรับการสมัครหลายบัญชีโดยเจตนา อันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นระบบใหม่เลยนะ ที่แบบว่าถ้ามีการสมัครหลายบัญชีก็จะมีแจ้งเตือน แต่ว่าเราไปดูในเฟซมาก็ไม่เห็นมีใครมาพูดเรื่องระบบนี้นะ อาจจะไม่มีระบบนี้จริงๆก็ได้ อาจจะเขียนเกริ่นมาก็ได้ เพราะว่าไอ ประโยคต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าคือถ้ามีการซื้อขายหรือทำลายสมดุลอะไรพวกเนี้ยก็จะ ทำการแบนเนาะถ้าตรวจเจอ ซึ่งมันอาจจะเป็นประโยคเกริ่นเฉยๆเนาะอ่ามาต่อมาคือ การซื้อขายบัญชีโอเคเนี่ยอันนี้ไม่ดีอยู่แล้วเนาะอ่าซึ่งถือเป็นการละเมิดทำลายความสมดุลและ สภาพแวดล้อมของเกม คือต้องบอกไว้ก่อนว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ค่อนข้างขัดใจนะทำลายความสมดุล เกมนี้มันสมดุลเหรอเออต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมสมดุลสำหรับผมเนี่ยหมายถึงเกมที่แบบ คุณเล่นกี่ครั้งอ่ะคุณก็เหมือนเดิมอ่าหรือเป็นเกมที่แบบวัด skill play ของผู้เล่นนะเออก็เหมือนเวลาเราขับรถอ่ะเราแข่งรถอ่ะความสามารถมาแข่งที่คนขับไม่ใช่แข่งที่ตัวรถอ่าหรือถ้าแข่งที่ตัวรถเนี่ยตัวรถต้อง ได้เหมือนเดิมทุกรอบอ่าก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นวัดที่ skill play ก็จะเป็นเกมพวก MOBA เกมยิงปืนอะไรแบบนี้เนาะส่วนถ้าแบบสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมเนี่ยหมายความว่าคุณไปเล่นเกมตีมอนเกมเวลแล้วคุณก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเออเหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ามันก็จะได้ทุกอย่างเหมือนเดิมอันนั้นคือความสมดุลมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เกมนี้มันใช้คำนี้ได้เหรอสมมติคุณเล่นรอบหนึ่งคุณทำเหมือนเดิมทุกอย่างอ่าแต่คุณจะไม่เหมือนกับการจะไม่เหมือนตอนที่เล่นรอบสองแน่นอนเพราะว่าการที่คุณสุ่มได้ตัวละครที่แตกต่างกันนั่นก็เป็น สิ่งที่ทำให้ไม่ไม่เหมือนกันแล้วนะมันไม่สมดุลแล้วนะอ่าส่วนถ้าจะใช้แบบยกตัวอย่างแบบดีๆสักตัวอย่างเนี่ยก็คืออย่างเช่นคุณเล่นกับเพื่อนแล้วคุณทำเหมือนเพื่อนทุกอย่างเลยกดปุ่มเดียวกันแต่คุณสุ่มได้ราชาใต้ดินส่วนเพื่อนสุ่มได้เกลวินคำถามคือนี่มันสมดุลเหรอเพื่อนคุณก็ตบคุณสบายอะอันดับนำส่วนคุณก็แบบเออถ้าได้ราชาใต้ดินคิดว่าเลิกเล่นไปดีกว่าเนาะไปเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่าเอออะไรแบบเนี้ยคือคือมันไม่สมดุลนะเกมนี้มันไม่มีอะไรสมดุลอยู่แล้วยิ่งมีการเติมเงินเพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเนี่ยเออไม่ได้วัด skill play นะมันไม่สมดุลแน่นอนแถมยังมีระบบ วี ไอ พี สำหรับคนเติมเยอะด้วยมีไลน์คุยส่วนตัวมีการแจกโค้ดส่วนตัวมันไม่สมดุลเกมนี้มันมันหาความสมดุลไม่ได้เลยโอ้โหบ่นเรื่องสมดุลนานขนาดที่แบบเกมขึ้นหน้าจอพักเลย โอเคและสภาพแวดล้อมของเกมอะฮะซึ่งก็การที่เกมบอกว่าถ้าเจอความผิดปกติเนี่ยก็อาจจะถูกแบนถาวรได้เนี่ยมันหมายความว่าเกมไม่ยกเลิกการนำระบบแบนนี้มาใช้อ่าก็หมายความว่าระบบแบนนี้จะถูกใช้ต่อไปซึ่งอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนนะว่าระบบแบนนี้มันยังแบนมั่วอยู่มันยังไม่ถูกต้องควรจะหยุดแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วค่อยนำมาใช้ใหม่แต่นี่เกมยืนยันนะประโยคนี้เนี่ยมันเป็นการยืนยันเลยว่าเกมเนี่ยจะนำระบบแบนมาใช้ต่อไปไม่สนไม่แคร์ไม่สนใจผู้เล่นเออแบบนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมแนะนำเลยนะว่าอย่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่เออหรือถ้าเล่นเซิร์ฟใหม่อย่าเพิ่งเติมเพราะว่าถ้าคุณโดนแบนเนี่ยมันจบเลยยกเว้นคุณจะเป็น วี ไอ พี หรือคุณจะเติมเยอะแบบ สองหมื่น up อ่าหรือหรือถ้าคุณอยากเสี่ยงดวงอ่ะเติมไปนิดนึงอ่ะคุณก็ลองไปเสี่ยงดูแต่คนเติมน้อยกว่าจะได้ปลดอ่ะคุณก็ตกไปอันดับโหลๆแล้วเออพูดแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ให้แนะนำเลยก็คือถ้าคุณจะเติมน้อยเติมนิดนึงเติมหลักร้อยหลักพันเนี่ย อ่ อาจจะไม่ใช่หลักพัน อาจจะเป็นหลักสิบหลักร้อย ยังไม่ถึงหลักสองสามพันเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งเติมนะ เพราะอาจจะโดนแบนแล้วถ้ากว่าจะได้ปลดแบนอ่ะ คุณจะอยู่แถวท้ายๆเลยคิว เพราะคุณเติมน้อย อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เล่นฟรีไปก่อนจนผ่านไปสักประมาณ สองสาม สัปดาห์อาจจะค่อยเติม เออ แต่ก็ไม่รู้นะ เพราะอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนว่าระบบนี้เข้ามาผู้เล่นที่อยู่เซิร์ฟเก่าๆก็โดนแบน คนที่เล่นมาเป็นเดือนก็โดนแบน เพราะฉะนั้นมันไว้ใจไม่ได้ ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผมไม่เล่นเซิร์ฟใหม่แน่นอน ซึ่งสมมติเซิร์ฟหลักของผมโดนแบนเนี่ยผมก็คงเลิกเล่นเกมนี้เลย อ่า หรือว่าไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแทน อ่า อะไรประมาณนี้ แต่คิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นผมเลิกเล่นเลยดีกว่า เออ เนาะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมก็ปั้นมาแบบ ถ้ารวมเวลาก่อนเลิกเล่นแล้วหลังเลิกเล่นแล้วกลับมาเล่นอีกรอบเนี่ยก็เกือบปีนะ เออ มันเสียเวลาไปขนาดนั้นเลย ไม่ถึงปีหรอกประมาณ เจ็ดแปด เดือน แต่ก็เสียเวลาเนาะ โอเค ประโยคสุดท้ายคือโปรดปฏิบัติตามกฎเนาะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอะไรแบบนี้ ไอ้ประโยคเนี้ยบอกมาทำไม เพราะว่า มันไม่ช่วยอะไร อย่างที่บอกว่าระบบแบนมันมั่ว แบนมั่ว เพราะฉะนั้นประโยคพวกเนี้ยมัน มัน มัน มันใช้จริงไม่ได้ คุณทำตามกฎคุณก็โดนแบนได้อยู่ดีอะไรแบบเนี้ย เออ แต่ใช้คำว่ามิชอบด้วยนะ ไอ้คำว่ามิชอบนี่น่าจะ อันนี้น่าจะมีคนไทยมาคอยแปลมั้ง น่าจะไม่ใช่ translate หรือเปล่าไม่แน่ใจ ปกติคำว่ามิชอบ translate ไม่น่าแปลคำนี้ เออ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ประโยคตีความจากบทความนี้เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับความเข้าใจและความร่วมมือของท่านอย่างที่บอกไป ไม่มีใครเข้าใจคุณ ไม่มีใครเข้าใจยูเกม ไม่มีใครเข้าใจยู แล้วก็ความร่วมมือของท่านก็คือไม่มีใครอยากร่วมมือ นี่มันคือการมัดมือชกฝ่ายเดียว เออ คือเราไม่ได้อยากร่วมมือ ไม่ได้อยากอะไรเลย คือโดนอย่างเดียว คุณออกแบบวิธีแก้ปัญหาออกไอเดียได้ ได้แย่ แล้วก็นำมาใช้ แถมสิ่งที่นำมาใช้อ่ะ นอกจากไอเดียแย่แล้ว ระบบที่นำมาใช้ก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมั่วอยู่ เออ เป็นระบบแบนแบบกาชาอยู่ ก็ยังยืนยันจะนำมาใช้เนี่ยนะ โอ้ my god สุดยอดมากครับ ใครที่ยังเล่นต่อก็ถือว่าสุดจริงครับ หรือ หรือใครที่แบบยังพยายามไปเล่นสมัยก็คือสุดๆครับ แต่ส่วนตัวคือ อย่างที่แนะนำไปอะเนาะ อืม อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือจบแล้วเนาะ บทความที่เขาส่งมาให้ เออ ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆนะ อ่ะ ก่อนจะพูดเรามาดูของรางวัลก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวมันจะยาว ตรงนี้มาดูของรางวัล ของรางวัลนี่ โอ้โห กระป๋องม่วง หกสิบ อ่า ช็อกโกแลต ร้อยยี่สิบ เพชร สองร้อย เงิน สามหมื่น แล้วก็กล่องสุ่มสากล เอส อาร์ สองอัน เอ้า มีแค่นี้เหรอ กล่องเลือดนี่ อันนี้กล่องเลือด เออ มีแค่นี้ มีแค่นี้เหรอ <laughs> คือถ้าใครเล่นเกมนี้มานานก็จะรู้ว่าของที่แจกนี่คือขยะดีๆนี่เอง คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ไอการที่นำระบบแบนมาใช้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วมีผู้เล่นโดนแบนนะ สิ่งที่คุณจะต้องชดเชยอะ สำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะ คุณจะต้องชดเชยสิ่งที่หายไปเจ็ดวัน เออ แต่ถ้าเป็นสายเติมคุณจะต้องชดเชยเพิ่มมากกว่านั้น อย่างเช่นให้แบงค์ ให้ ให้โค้ดที่ผู้เล่นสามารถไปกรอกได้ แล้วก็จะได้แบงค์ตามจำนวนที่เคยเติมไป อะไรแบบนั้น เออ ไม่งั้นก็เสียเงินฟรีดิ แล้วยูจะเอาเงินไปฟรีๆนี่มันเหมือนโจรเหมือนขโมยเลยป่ะ มันแย่ มันแย่ มันแย่มาก อันนี้คือแย่มาก แล้วไอ้ของแถมเนี่ย ไอ้ของที่แจกเนี่ยกระป๋อง หกสิบ อัน เออ คือไอ้กระป๋องพวกเนี้ยมันมีรีอยู่แล้วอัตโนมัตินะ สิบห้า นาทีได้หนึ่งอัน อ่า หมายความว่า หนึ่งวันเนี่ยคุณได้ เก้าสิบหก อัน ได้ เก้าสิบหก อันมันมากกว่า หกสิบ อีก วันหนึ่งคุณได้ตั้ง เก้าสิบหก กระป๋องแล้ว เออ แค่รอรีก็ได้ เก้าสิบหก กระป๋องแล้ว นี่คือแจกมา หกสิบ คือแบบอะไรอะ อะไรอะ แจกแค่นี้ หรืออันเนี้ยไปซื้อใน market ก็ได้ สามสิบห้า เพชร คือไม่ อืม โอ้โห แบบ แย่ มันแย่อะ อ่ะ แล้วไอ้พลังงานเนี่ยมันรีทุกๆ ห้า นาทีนะ หมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณได้แบบประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก อัน แล้วนี่คุณแจก หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไม่ถึงครึ่งเลย ไปซื้อใน market ก็ได้ ห้าสิบ เพชรเอง ห้าสิบถึงร้อย เพชรเอง คือมันไม่แพงเลย โอ้ my god อะไรเนี่ย ของที่แจกแบบรีอัตโนมัติได้แบบวันหนึ่งได้เยอะกว่านี้ สองสาม เท่า โอ้ my god แล้วเพชรคือแจก สองร้อย อย่างที่ทุกคนรู้ว่า สองร้อย เพชรเนี่ยมันน้อยมาก วันหนึ่งคุณเล่นนะได้พันบวกนะ ประมาณ พันหนึ่ง พันสอง เพชรนะ เออ หรือแค่รอมา มารับ มารับเพชรตอนเย็นๆก็ได้ เพราะมันจะมีจดหมายจากลานประลองเนี่ย เออ ก็คือให้เพชรมาวันละ สองร้อย คือมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะ เออ สุดยอดอะ มันไม่ควรจะ มันไม่ควรจะแจกเพชรนะ เออ อันนี้คือความเห็นของเรานะ ซึ่ง อ่ะ มันไม่ได้แจกแค่เพชร ไม่ได้แจกแค่เพชร มีอย่างอื่นอีกก็คือเงิน สามหมื่น สามหมื่นโก โอ้ my god มันไม่เยอะเลยนะ <laughs> สามหมื่น ดูเงินผมสิ อันนี้เงินผมดองไว้ไม่ถึงสัปดาห์นะ ได้ สิบเจ็ด ล้านแล้ว สามหมื่น ให้มาทำไม ให้มาทำไม เออ งงมากเลย ให้มาทำไม คือมันเป็นแบบเศษเลย อันนี้คือไม่นับเลยแล้วกันเนาะ และอย่างสุดท้ายคือกล่องเลือดสากล เอส อาร์ สองกล่อง อืม คุณรู้ไหมว่าวันหนึ่งอ่ะ คุณสามารถหากล่องสากลได้ประมาณ สามสี่ กล่องเลยนะ เออ คือมันแบบ ไม่ได้หายากขนาดนั้น เออ ไอ ไอวิธีหาเนี่ย คือกล่องสากลวันหนึ่งมันได้ประมาณ เอ้ย ไม่ถึง สามสี่ กล่อง ประมาณ สองสาม กล่อง แต่ว่าถ้ารวมแบบเศษสากลที่แจกมาเนี่ย มันก็เกินประมาณ สามสี่ ชิ้นนะรวมกัน ซึ่งอันเนี้ยวิธีหามันง่ายมากเลย คือไอ้กล่องสากลคือใช้เลือดเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นเศษเอาไว้พัฒนาตัวละครใช่ไหม ก็คือมันจะได้เศษอันเนี้ยมาหนึ่งอันเนาะ อ่า เป็นของแรง เอส เอส อาร์ ด้วย อ่า ก็คือได้แค่ เอส เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ บวก อ่า ก็คือสีส้ม แต่ไอ้พวกเนี้ยมันหาได้จากการฝึกขั้นพิเศษ อ่า ซึ่งปกติอะคุณจะได้ตั๋วฟรีอยู่สามตั๋ว คุณก็ไปเล่นฝึกขั้นพิเศษสามครั้ง แต่ว่าถ้าคุณอยากได้เพิ่มเนี่ย คุณก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชร ซึ่งหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ที่การแจกมาสองอันเนี่ย ก็คือ สองร้อยสี่สิบ เพชร เออ ประมาณนั้นไม่เกินนะ ปัดไปสามร้อย เห็นไหมว่าของที่ได้อะ มันไม่น้อยเลย ถ้าเปลี่ยนทุกอย่าง อ่า โอเคผมน่าจะค้างแล้วแหละ เพราะว่าเซิร์ฟมันมันมันแย่อะแย่เหมือนทีมงานเลย <laughs> โอเคเซิร์ฟช้าเฉยไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเพราะอะไร แต่เอาเป็นว่าถ้าให้ลองตีมูลค่ามารวมๆกันนะอ่าเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว นี่อันเนี้ยคุณสามารถซื้อได้ร้อยยี่สิบแล้วคุณเล่นเนี่ยคุณจะได้เศษมา แต่ว่าโอกาสได้เศษคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นไอ้ร้อยยี่สิบเนี่ยคุณอาจจะต้องเล่นทั้งหมดสี่วันก็คือสี่ครั้ง เพราะว่าถ้าคุณเล่นติดกันเนี่ยมันจะคูณมหาศาลเนาะเพราะฉะนั้นเล่นสี่วันก็คือรวมกันเป็นประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบเพชรอ่ะตีไปห้าร้อยเพชรเนาะก็คือห้าร้อยเพชรเราลองมาคำนวณมูลค่ากันดีกว่าว่าของที่เขาแจกมีมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้คือห้าร้อยเพชรเนาะให้เลยห้าร้อยแต่จริงมันไม่ถึงห้าร้อยนะเพราะว่าเนี่ยมันคือแรง เอส เอส อาร์ เออ เอส อาร์ บวกคือแรงสีส้มแต่แบบไอ้โหมดนั้นนะมันเล่นแบบใช้ตัว ยู อาร์ ได้ไงคือมันไม่จำเป็นต้องเป็น เอส เอส อาร์ คือมันมีมูลค่ามากกว่าอีกถ้าใช้ตัว ยู อาร์ เล่นเพราะฉะนั้นอันนี้แล้วผมผมไม่เอาแบบเผื่อเผื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันผมเอาสองรอบตามปกติเลยคือสองร้อยสี่สิบเพชรเออสองร้อยสี่สิบเพชรนะอ่าแล้วเพชรเนี่ยได้สองร้อยก็เป็นสี่ร้อยสี่สิบเพชรอืมส่วนนี้ no ไม่มีมูลค่าผมปัดทิ้งเลยสี่ร้อยสี่สิบนะอันนี้ส่วนเนี้ยเราซื้อใน Market ได้เนาะ อ่า Market นี่โซนรายวัน ซื้อได้เนี่ยเออปกติจะซื้อยี่สิบห้าเป็นกันเนาะส่วนห้าสิบก็แล้วแต่ส่วนตัวไม่ซื้อเพราะฉะนั้นห้าสิบ สองอันก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแท่งเนาะก็จะรวมกันเป็น เท่าไหร่วะ <laughs> เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ รวมกับ สองร้อย สามร้อยยี่สิบส่วนนี้สองร้อยสี่สิบ กลายเป็นห้าร้อยหกสิบอ่าห้าร้อยหกสิบแล้วก็กระป๋องอันนี้เนาะห้าร้อยหกสิบรวมกับค่ากระป๋องอีกกระป๋องนี่หกสิบห้าก็เป็นประมาณหกร้อยอ่ะปัดให้เป็นเจ็ดร้อยเลยแล้วกันเนาะเออรวมๆแล้วเนี่ยของที่ได้เนี่ยมีมูลค่าประมาณเจ็ดร้อยเพชรถามว่า <laughs> มันคุ้มไหมเนี่ยเจ็ดวันนะชดเชยของที่แบบผู้เล่นโดนแบนไปเจ็ดวันได้เจ็ดร้อยเพชร เออไอ้เจ็ดร้อยเพชรเล่นครึ่งวันเล่นแค่ครึ่งเล่นวันหนึ่งก็ได้สองเท่าแล้วเออคือมันไม่เยอะเลยนะมันเป็นของที่แบบเศษมากเลยอะเศษเศษเลยถ้าตีแบบเจ็ดวันวันละร้อยเพชรเลยนะแบบนั้นเอออย่างที่บอกอะคือถ้าจะแจกมันควรจะแจกแบบ เจ็ดวันอะละได้อะไรบ้างเจ็ดวันอะคุณต้องได้เพชรแบบเจ็ดพันเออเจ็ดพันเพชรแล้วก็กระป๋องม่วงวันหนึ่งได้เก้าสิบหกตีเป็นร้อยคุณเจ็ดวันคุณต้องให้มาเจ็ดร้อยอันนี้ก็เหมือนกันวันหนึ่งคุณได้ประมาณสามร้อยเจ็ดวันคุณต้องให้มาสองพันหนึ่งเออส่วนเงินเนี่ยวันหนึ่งคุณได้ประมาณหกแสนห้าแสนก็ได้อะปัดลงคูณสองก็เป็นล้านหนึ่งแต่เอาไม่คูณสองแล้วกันห้าแสนเจ็ดวันก็สามล้านห้าส่วนเศษเนี่ยคุณได้อย่างน้อยวันหนึ่งก็สามอันละกันไม่อย่างน้อยอย่างมากเลยวันหนึ่งสามเศษอ่าคุณก็คูณเจ็ดไปคุณก็ควรแจกประมาณยี่สิบนี่คุณแจกแบบเศษได้แบบรวมๆกันแล้วมูลค่าแบบเล่นเล่นไม่เกือบไม่ถึงวันอ่ะคุณก็ได้แล้วเออเล่นวันหนึ่งคุณได้เนี่ยสองเท่าอ่ะคือแบบ โอ้โคตรจะไม่แฟร์เลยแล้วประเด็นคือ สำหรับคนที่เติมล่ะ คนที่เติมเขาได้อะไร เออ ทางเกมก็ไม่ชดเชยอะไรเนาะ ไม่มีคูปองแบบไปก่อนแล้วก็ได้แบงค์คืน ไม่มี เกมไม่ทำคือเกมแบบแย่มาก นี่มันคือเข้าข่ายทุจริตเลยนะเนี่ย คือแบบมีการเอาเงินผู้เล่นไปแล้วไม่ได้ตามอะ มันน่าจะตรงกับข้อหมายสักข้อนะ ที่แบบเราซื้ออะไรสักอย่างแต่เราไม่ได้สิ่งนั้น เออ แต่เกมนั่นแหละ เกมก็เนี่ย มี มีอะไรแบบเนี้ย มีอะไรแบบเนี้ย คือเวลาเล่นเกมมันมีข้อกำหนดไว้แล้วว่าเกมสามารถทำอะไรก็ได้ เออ ตามเงื่อนไขของเกมที่บอกไว้อะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นคุณไปฟ้องอะไรไม่ได้ ยกเว้นจะรวมตัวกันเยอะเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบ ต่อเกมได้บ้างอะไรอย่างนี้ อืม ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมให้แบบ ให้แบบนี้มาทำไมเกมโคตรขี้งกเลยเดือนนึงได้เป็นหลายล้าน แต่แบบ ว้าว ให้แค่นี้ ให้แค่นี้เอง <laughs> แย่มาก แย่มาก อืม มีไม่กี่เกมนะที่แย่ได้ขนาดนี้ อ่า ก็สุดยอดฮะ นี่ก็คือสรุปเนาะ อัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ทั้งหมดนี้เลยอาจจะยาวหน่อย เพราะตีความหลายๆอย่าง แล้วก็มีการมาเทียบรางวัลเนาะ ก็อาจจะเสียเวลาหน่อย แต่ โดยส่วนตัวแล้วไม่ประทับใจเลย ค่อนข้างจะติดลบเลยนะ ให้คะแนนแบบ ถ้ามีคะแนนเต็มร้อยก็เอาไปเลยลบหนึ่งล้านอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่ามัน มันแย่จริงนะ ไม่ว่าจะเป็นการนำระบบแบนมาใช้ การชี้แจงระบบแบน การวิธีแก้ปัญหา การชดเชย ไม่มีอะไรดีเลยนะ เออ แล้วคือผู้เล่นที่เสียเวลาเล่นไปอ่ะ บางคนอาจจะเล่นเซิร์ฟใหม่โดนแบนอาจจะเสียเวลา สองสาม วัน หรือสัปดาห์หนึ่งอย่างเราเสียเวลา เจ็ด วัน เออ หรือว่าผู้เล่นที่แบบเล่นมานานแล้วเล่นอยู่เซิร์ฟเก่าแต่ก็โดนแบน เล่นไป สองสาม เดือนโดนแบน เล่นไปเดือนนึงโดนแบน คือแบบ โอ้ มันไม่แฟร์มากเลยนะ แล้วถ้าเอาระยะเวลาทั้งหมดมารวมกันอ่ะ เออ ผู้เล่นที่เสียเวลาไปกับการเล่นเกมนี้มารวมกันแล้วโดนแบนเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้มหาศาลเลยนะ อาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านเลยนะ เออ เอาเวลามารวมกันแล้วคูณจำนวนค่าจ้างรายชั่วโมงขั้นต่ำอ่ะ เออ ขั้น แค่ขั้นต่ำเลยนะ เออ ก็แบบน่าจะเป็นหลักแสนหลักล้านอ่ะ อ่ะ อาจจะแค่หลักหมื่นหลักแสน แต่แบบถ้าเอาราคากลางๆอ่ะ แบบเดือนละห้าหมื่นเงี้ย ตีเป็นรายชั่วโมงเลย ก็อาจจะถึงหลักล้าน คือแบบนั่นคือสิ่งที่เกมขโมยไปจากผู้เล่นนะ เออ มันคือมูลค่าชีวิตที่เกมขโมยไปจากผู้เล่น ซึ่งเรามองว่าสิ่งที่เกมทำมันไม่แฟร์ ไม่ถูกต้อง แย่มาก เออ แย่มาก แต่ก็นั่นแหละ อืม ใครคิดว่าแย่ก็ไป report เพจกันเยอะๆ เขาจะได้ปรับปรุงหน่อย การที่เราแบบ ปล่อยให้เกมทำอะไรต่อไปโดยที่เราไม่เถียงไม่อะไรไม่หืออือเนี่ย เกมก็จะทำแบบนั้นต่อไปเนาะ มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เราต้อง เราต้องแบบไป แสดงความเคลื่อนไหวว่าเราไม่โอเคแล้วเราจะไม่สนับสนุนถ้าอยู่ยังจะทำแบบนี้อยู่ เออ เราแนะนำนะ เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง อ่า ซึ่งแน่นอนว่าเราก็คอยไปบอกแอดตลอด แอดก็จะตอบมาว่า จ้า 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 ก็ ก็หวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยน <laughs> แต่ส่วนตัวก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เออ ก็หวังว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น ใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ก็หวังว่าจะไม่โดนแบนนะ เออ ก็ลองปฏิบัติตามกฎหรือว่าทำตามที่เราแนะนำในคลิปก่อนหน้าเนาะที่เราแปะไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย อ่า ลองไปทำดูนะ อันนั้นคือเราคิดว่า ถ้าระบบแบนมันเสถียรแล้วมันถูกต้องทำงานได้ถูกต้องแล้วเนี่ย ถ้าทำตามนั้นเนี่ยจะไม่โดนแบนแน่นอน อ่า ไม่โดนแบนแน่นอน อ่า งั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนอ่ะโชคดี สุ่มอะไรก็ไม่เกลือ เออ ได้อะไรของรางวัลอะไรก็ไม่เกลือ แล้วก็ไม่โดนแบนด้วย หรือถ้าโดนแบนก็ได้รับการปลดแบนอย่างรวดเร็ว อันดับไม่ได้ห่างจากคนที่ไม่ได้ปลด เอ้ย ไม่ได้โดนแบนมาก เออ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ก็สวัสดีครับ